สวัสดีครับมาฮอดหม้อง หลุมฝังศพของกษัตริย์ มาเลครับพี่น้องครับ ก็ยังมี โลงศพมีหยังอยู่ครับพี่น้องฝังข้างล่างนี่แหละ เขาเฮ็ดไว้ คนก็มากราบมาไหว้อยู่ นะครับพี่น้อง บรรยากาศ นี่ครับ หม้อง หลุมฝังกษัตริย์ครับพี่น้อง เมืองสวน เขาเฮ็ดสวนปลูกประดับไว้ละพี่น้องบ้าน ผักอีเลิศก็มี ผักอีเลิศก็หลายครับพี่น้อง นะครับ หน้าหลุมกษัตริย์ครับพี่น้อง กษัตริย์มาเลเนาะ นี่ครับ เอา ชมบรรยากาศไป โอ้ยอากาศในสวนพี่น้องเอ้ย นี่หยังมาหยัง หมากผลไม้นี่ผลไม้เด้นี่
แกเอาอะไรตัว
ครับ หมากหยังพี่น้อง สุกแล้วนี่ เป็นหมากแล้ว ที่กินได้เยอะแล้ว นี่บักตองวะ เออต้นบักตองบ้านเฮานี่ นะครับพี่น้องต้นบักตอง
มงกุฎของพระเจ้าซื้อมัน มงกุฎของพระเจ้า
โอ้เนี่ย ใบม่วงนะ
ต้มปลา
ต้มปลาใช่แล้วใบม่วง ต้นบักซีริงติงก็มาดกแต่บัดนี้เป็นหน่วยวะนี่ นี่เลย โอ้คนมานั่งอยู่น้ำหอมไม้เพิ่นตายบ่เลยมันต้นไม้เขา นี่ข้างล่างนี่มันยังนี่หยอดน้ำบ่ไปหยอดน้ำกินได้ไหม โอ้เป็นฟาวเตยครับพี่น้อง คนเขามาเที่ยวสวน มีแต่ตึกเก่าของ กษัตริย์เนาะพี่น้องอยู่ ตามสวนพี่น้อง ปลาใบเตยพี่น้องเอ้ย อันอีหยังอ่ะเขาเฮ็ดหยังไว้นี่เขาไปต้มไหม เข้าไปได้บ่
ได้ มาฮอดนี่มันบ่เหลือดอกมาบ่ได้
หยอดน้ำติเท่าไหร่เหรียญยี่ ใส่การ์ดก็ได้บ่
จังว่า
เอาการ์ดแตะมึงดู
มันบ่รับเหรียญบ่รับแบงก์เก่า
เน็ตน่ะเอาเอ็งการ์ดเจ้าเนี่ย เอ ที เอ็ม เจ้าเนี่ยเอาการ์ดรถไฟเจ้า นะครับหยอดน้ำลองแตะมึง เอาการ์ดรถแตะมึงดู
การรถอ่ะ แต่ใส่
อันนี้เนี่ยแต่มันกดมาเนี่ย
ใส่
คือว่าขึ้นไฟ
มันมาสิขึ้นอยู่นี่
กดก่อนบ่ค่อยอันนั้นมึงดูเอาเนาะ เอานะ
มันบ่แม่นมันบ่แม่น
ลองลองลองก่อนค่อยเคยอันนั้นเนี่ยเอากดแตะดู
มันบ่แม่น
โอ้มันกดรหัสยังเนี่ยฮะ นะครับ ถ้ากันว่าส้มสุก ปลาใบเตยครับพี่น้อง อ่ามันหยอดน้ำอยู่ดิเนี่ย
เอา
นี่เด้ที่เขาเบิ่งในแผนที่นะฮะที่เขาขุดดิน
ย่ำกับพักไทยไว้ที่แม่น หืม
ตายแล้วเหรียญสามสิบข้างเกี่ยวนะ
มันบ่แม่นเลยนี่ มันสิได้น้ำมันนี่ติบาดออกมาน่ะ
ไป ถ้ามันคนกดน้ำอยู่พี่น้อง กดไปเลยมันเลยเอาเงินใบหยอดเขาซ่องเงินบาทนู้นนะ
เอาน้ำมาเอานี่มาเว้ย
นี่ยังอ่ะ
กรีนตี้
ได้แล้ว
โอ้นี่เขาจะสร้างบ้านแบบโบราณตัวนี้
แหม
นี่แหละ
ครับ ของสิงคโปร์ครับก็ก่อสร้าง แต่สมัยเก่า อันนี้ยังไงโอ้ขอบคุณพ่อ หมอหายแตก
เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดอันบ้านเริ่มแรกเขาเจ้าสิเฮ็ดจังซี่ก่อนเนี่ย บ้านโครงการก่อนเนี่ย
นะครับเบิ้งเขาเฮ็ดไว้ เขาเฮ็ดไว้ให้ส้มมาพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่ยังโอ้หายแตก เอาพุดพ่อเขาไม่เจ็ดกันไว้ตรงนี้ เฮ็ดไว้คนส้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มองเขาพูดได้นะพี่น้อง ครับ เขาพูดได้เพราะหายแตกหายยังนะครับ อันนี้ครับ หม้อ หม้อไหโบราณพี่น้อง อืม นี่ครับพี่น้องไห นี่ครับ ของเก่าเขาเอามาใส่ตู้กระจกไว้พี่น้อง เขาขุดได้ อันนี้ก็สิแม่นหม้อง ตั้งแต่สมัยโบราณแต่กี้เขาก่อสร้างไว้ใด เขาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เขา ขุดพ้อไห เก่าตัวนั้น ลูกปืนลูกระเบิดอยู่นี่ นี่ครับหม้องเขาขุดพ้อเนาะ ขุดได้ พวกไหแตกไหหยังของเก่าเขาขึ้นมา เออเขาขุดได้ เขาก็ขึ้นมาไว้นี่พี่น้อง อ๋อ นี่ครับ มองเขาขุดอันพ่ออันนั้นตัวเนี่ยเขาขุดได้พวกไอ้หมอแหกแตกกระโปงน่ะนะ ลงไปข้างล่างไม่ยังเลย โอ้
สวน ผักพืชผักมีทุกชนิดเลย
เอาไป ย่างน้ำสวนไปเรื่อยๆพี่น้อง ว่าคลิปเนี่ยว่ายาวโพดบ่เนาะพี่น้องเอา ไป ใส่สวนผักเจ้า
เอาแม่นหมดต้น
จะไปเตย โอ้ยมัน กำแพง นี่ครับเบิ่งไอ้ ตึกเก่าเขาเนาะพี่น้องเนาะ
สุสานกษัตริย์เลย
เป็นสุสานอหย่างสักอย่างนี่แหละครับ นี่แต่กษัตริย์อยู่
สุสานเนี่ย เป็นคล้ายๆอหย่าง กษัตริย์อยู่บ่
เออแต่เก่าเขาอยู่นี่แหละเห็นว่าเราตายแล้วเอาไปฝังไว้หันเด้
จริง
นี่ครับ สมัยแต่ก่อนเนาะพี่น้องกษัตริย์ก็สิอยู่นี่แหละ ไป ไปเรื่อยๆเลาะสวนไปเรื่อยๆฮ้อน ฮ้อนก็เข้าห่มพี่น้อง คนเขาก็มานั่งสวนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ย่างไม่เอเลี่ยแล้วพี่น้อง เอา ชมไปน้ำกันเถอะพี่น้อง คนเขาก็มาหลายอยู่เนี่ยเที่ยวสวนนั่ง กินข้าวกินหยังพี่น้อง โอ้ตะไคร้วะเนี่ยตะไคร้หอมตัวนี้ บ่ฮ้อนบ่มานั่งอยู่นี่ ตะไคร้หอมเขามาไล่ยุงนี่ เตรียมอยู่ อันนี้มันคาบ่
คาน
เออนี่มันคาบ้านเฮาเลยนี่ เพราะว่าเบิ่งหมากเบิ่งมันนี่ครับพี่น้อง ดอกคา เด็ดเบิ่งใบก็ฮู้ตัว โอ้คือบ่มีหอมบ้านเฮาวะ ครับสวนคนเขาก็มานั่ง โอ้สวน ครับพี่น้อง ไปชมสวนเนาะครับเนาะอาจจะอาจจะไม่ได้บรรยายปานใด นะครับ นี่ครับประตูเมืองเขา ประตูเมืองแต่สมัยตะกี้นะพี่น้อง นี่ครับประตูเมือง เข้าไปใน เข้าไปในเมืองในไอ้นั่นกษัตริย์นะพี่น้องนะ ทางเขาครับพี่น้อง ถ้ามันสมัยก่อนก็สิก็สิมีทหารมายืนเฝ้าอยู่ข้างหน้าเลยนะพี่น้อง สมัยเก่าเนาะ
แมสซี่กำลังสวดอยู่ แมสซี่กำลังสวด
สวดยัง ฮะ
กำลังสวดแมสซี่กำลังสวด
สวดอยู่ไส
นั่นนะ
ใส่คาถายัง
จะไปจังใดบัดเนี่ย
นี่ครับเออ คนหลายครับผมเขาก็มานั่งน้ำสวนน้ำหยังนะ มานั่งสวดมนต์ นี่แต่เขามา นั่งน้ำสวนนะครับ เออ มันนี่ออกไปทางนี้แล้วบ่เนี่ยออกนี้เลยบ่อันนี้รถไฟอยู่แถวนี้บ่อยู่บ่เบิ่งในแผนที่เด้อ
แป๊บเดียวทิมแล้ว
อ๋อ นะครับออกมาข้างนอกก็ ออกมานั่ง เล่นกีตาร์มีแต่พวกเขามา แจกเบิ่มๆอยู่นี่ โอ้ พูดเด้ออกไปพุ่นละ นี่ครับพี่น้อง นั่งสวน
อันนี้รถไฟสีสีปะ
รถก็ออกมานี่เจ๊ เนี่ยเบิ่งแผนที่เอาบ่แม่น ไม่ใช่แผนที่นะฮะ นี่ครับเทิงสวนเนาะพี่น้องเอ้ย พันยางนี่พ่อเอ้ยเครื่องมือก็บ่รอบเด้อนี่
เอ้ยมันเกี่ยว
นี่ก็มันเขียว คนละพัน ผักอีหุ่มก็มีโอ้ อันนั้นผักหยังไง
ใช้นี่ดิ
นี่ครับพี่น้อง ยางน้ำสวนไป ทางออกทางเขาบ่รู้ละ เอาพี่น้องไป โอ้นี่ตะไคร้ ตะไคร้พี่น้อง ให้ใบเตย นี่สวนผัก ผักนัดก็มี เอาไป ที่ ไปไป เดินทางเข้าเมืองครับพี่น้องครับ หาซื้อกับข้าวบัดนี้ มาเที่ยวสวนนี่นะพี่น้อง โอ้ไก่ปลาขันละ ไปพี่น้องเอา หมดแล้วครับพี่น้องทางออกแล้ว สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ